Bye. <laughs> ก็จะเอากการเาไปก็จะจูมโล้ายพี่น้องนี่พามาเบิงก็จะมาขุดด้วพี่น้องพามาเบิรงก็จะมาขุดเห็นไหพี่น้องเห็นปันไดน้ำ็วัเเลยนะ

Nhìn một con là nói Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không, à không? <laughs> yep. <laughs> bỏ <laughs> <laughs> หลังจากที่เอาอุปกรณ์แล้วก็ขึ้นมาแ h ่ก้อยู่ตรงเพื่อกาวนะพี่น้องแ h ่ออกมาตาม

ไปถาเบิ้งก็จะเอาอุปกรณ์จนบึงดูหนาบุงเป็นตะเอาเนาะพี่น้องจนหิวแล้วหิวนอนตอนนี้กะเกือบหอดตีสี่เลยเนาะพี่น้องสำหรับชิเน่สำหลับกะชิโต้ไว้สำเนียงกันเนาะเป็นครั้งแรกเนาะที่เคยไปเอาอุปกรณ์แต่ละเทือสำหรับกะไม่เคยไปเอามเคยนยูหอดซ้ำสีม่วงสาวจากเถื่อนเอาหิวนอนพี่น้องไปเลาะเขาเดี๋ยวเราหงมวยอันนี้ขนาดเราไปถาตอนสวนเล็กๆเลยนะยังเมื่อยพี่น้องเลยเวไปตะเวนขึ้นก็จะสำหรับกะยังมองว่าจะก็จะไปตะเว็นขึ้นก็จะคือยู่ได้เฮิงเนาะ โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฉลยสิฝากไว้สำนีก็นอนไว้พอกันไม่คลิปหนาถามมาก็อย่าลืมก็ไลค์ลก็แชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซะลยเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบายสวัสดี